จะต้องจัดรูปอสมการนั้นให้ฝั่งหนึ่งเป็น0แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปผลคูณของพหุนามแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือต้องเป็นรูปผลคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนแต่เรามีเงื่อนไขด้วยนะครับว่าห้ามส่วนเป็น0ใช่ไหมแสดงว่าเราไม่สามารถนำ-8แล้วก็1เนี่ยเป็นช่วงคำตอบของเราได้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เรียนวิธีการแก้อสมการพหุนามกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ โดยมีหลักการทำเพียง 4 ข้อเท่านั้น 1. ต้องจัดรูปอสมการนั้นให้ฝั่งหนึ่งเป็น 0 และอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปผลคูณของพหุนามให้ได้ 2. กำหนดเงื่อนไขของเราให้ชัดเจนครับว่าคำตอบของโจทย์ต้องการอะไร มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่ 3. พิจารณาเครื่องหมายของวงเล็บแต่ละวงเล็บว่ามีช่วงไหนที่เป็นบวก หรือว่าช่วงไหนที่เป็นลบบ้าง จะใช้เส้นจำนวนหรือว่าจะใช้เทคนิคพิเศษก็ได้ครับ 4. เลือกตอบจำนวนที่ตรงกับเงื่อนไขที่ 2 ของเรา ในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะมาประยุกต์โจทย์ที่เป็นเศษส่วนของพหุนามกันครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพยายามจะจัดอสมการให้อยู่ในรูปผลคูณใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะกำหนดเครื่องหมายของแต่ละวงเล็บได้สำหรับเศษส่วนเนี่ยในการทำก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ แต่ว่าจะต้องทำทั้งเศษและก็ส่วน จากสมบัติของจำนวนจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือหาร เครื่องหมายที่เกิดขึ้นจะเกิดในลักษณะเดียวกันครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ขยายความตรงนี้ให้ง่ายๆสั้นๆแล้วกันครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจอบวกคูณกับลบ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นลบครับ แต่ว่าถ้าเราเจอบวกหารกับลบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เช่นเดียวกันครับ จะออกมาเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สนใจเครื่องหมายนะครับว่ามันเป็นเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหาร ถ้าเพียงแค่เราสนใจเครื่องหมายที่ได้ออกมาอย่างเดียว เช่น บวกคูณลบหารด้วยบวกลักษณะเนี้ยเราไม่สนใจครับว่าบวกหรือคูณ แต่เรานับเลยครับว่ามันเกิดจาก 3 ส่วนคือบวกลบบวก ผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็นลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่1เนี่ยเพื่อเราสามารถกำหนดเครื่องหมายของอสมการนั้นได้ครับ พยายามจัดอสมการให้อยู่ในรูปผลคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วน อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของเศษส่วนพหุนามครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือเงื่อนไขที่บอกว่าห้ามส่วนเป็นศูนย์อันนี้เป็นเงื่อนไขพื้นฐานเลยเนาะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่2เนี่ยเมื่อเรากำหนดเงื่อนไขของโจทย์ที่เราต้องการได้แล้วครับ ให้เราเพิ่มเงื่อนไขไปอีก1เงื่อนไขครับก็คือห้ามส่วนเป็นศูนย์เพิ่มเข้าไปด้วย นอกจากนั้นแล้วขั้นตอนเดิมทำเหมือนเดิมในขั้นตอนที่ 3 แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 รวมทั้งเราสามารถใช้เทคนิคการทำแบบเส้นจำนวน หรือว่าใช้เทคนิคพิเศษก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์กันเลยดีกว่าครับ จงหาเซตคำตอบของอสมการ1ส่วน x น้อยกว่า1ส่วน2เป็นอสมการที่เป็นเศษส่วนของพหุนามใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ 1 จะรูปให้ฝั่งหนึ่งเป็น0อีกฝั่งหนึ่งเป็นผลคูณของพหุนามทั้งเศษและส่วน พี่จะย้าย1ส่วน2จากทางขวาไปทางซ้ายแล้วกันครับ เพื่อให้ฝั่งขวาเป็น0เนาะบวก1ส่วน2ย้ายจากบวกไปเป็นลบจะได้เป็น1ส่วน x ลบ1ส่วน2น้อยกว่า 0 จากนั้นพยายามจะรูปให้เป็นผลคูณทั้งเศษและส่วนครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์จะยังไม่สามารถแปลงรูปเป็นผลคูณได้ทันทีนะ อาจจะต้องเอามาลบกันก่อนให้กลายเป็นก้อนเดียวกันก่อนครับ ก่อนที่จะมาลบกันได้เนี่ยต้องทำส่วนให้เท่ากันด้วยเนาะ วิธีการทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยไม่ยากครับ เหมือนคลิปก่อนๆได้เลย เราฝึกทำกันมาเยอะแล้วเนาะทำให้ส่วนเท่ากัน เอาส่วนของตัวอื่นไปคูณกับทั้งเศษและส่วนของตัวที่เราต้องการครับ1ส่วน x คูณกับ 2 ทั้งเศษและส่วน1ส่วน2คูณกับ x ทั้งเศษและส่วน จะได้มาเป็น2ส่วน 2x ลบกับ x ส่วน 2x ส่วนเท่ากันแล้วเอามาลบกันได้ครับจะได้ออกมาเป็น2ลบ x ส่วน 2x ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขของเราแล้วนะครับเนื่องจากถ้าเรามองมันคือ2ลบ x หารกับ 2x เนี่ยมันอยู่ในรูปผลหารเรียบร้อยแล้วถึงตรงนี้อาจจะทำต่อในขั้นตอนที่2ได้เลยครับแต่ว่าในข้อนี้เราดูเศษดีๆนะครับ2ลบ x เนี่ยมันไม่ได้เป็นรูปแบบปกติของเราก็คือหน้า x มันเป็นลบครับปกติเราชอบทำให้หน้า x เนี่ยเป็นบวกกันโดยตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นในข้อนี้ครับเมื่อถึงขั้นตอนที่3เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้นะพี่ก็จะเลือกแปลงให้หน้า x เป็นบวกครับพี่จะเอาลบ1คูณทั้ง2ฝั่งเพื่อปรับเครื่องหมายหน้า x ให้เป็นบวกเนาะฝั่งซ้ายจะได้เป็นลบ1คูณกับ2ลบ x ส่วน 2x จะได้เป็น x ลบ2ส่วนด้วย 2x เอาลบ1เข้าไปคูณนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะได้เป็น0เหมือนเดิมผลกระทบจากการทำเนี่ยเครื่องหมายน้อยกว่าจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับตามสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยเนาะเป็นอันเสร็จสิ้นครับการแปลงรูปในขั้นตอนที่1ต่อไปขั้นตอนที่2เนี่ยจะกำหนดเงื่อนไขของโจทย์โจทย์ต้องการคำตอบที่มากกว่า0หรือพูดง่ายๆครับว่าต้องการให้มันเป็นบวกและที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับเศษส่วนของพหุนามนะครับก็คือเงื่อนไขที่บอกว่าห้ามส่วนเป็น0ส่วนของเราก็คือ 2x ค่าที่ทำให้ส่วนเป็น0ก็คือ x เท่ากับ0เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยครับว่า x ห้ามเท่ากับ0หรือว่าห้ามมี0อยู่ในช่วงคำตอบของเราเรียบร้อยและต่อไปขั้นตอนที่3ครับในข้อนี้เดี๋ยวพี่ทำวิธีการปกติให้ดูแล้วกันครับหาเครื่องหมายของแต่ละวงเล็บแล้วก็มารวมกันเพื่อหาเครื่องหมายในแต่ละช่วงคำตอบเรามีทั้งหมด2พจน์ใช่ไหมครับก็ทำการโดยการหารวงเล็บแรกก็คือ x ลบ2ครับพิจารณาบนเส้นจำนวนก็ได้นะครับว่ามีเครื่องหมายเป็นอะไรในช่วงไหนบ้างเริ่มที่จุดที่ทำให้วงเล็บเป็น0ครับเมื่อ x เท่ากับ2ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ0พอดีถ้า x มากกว่า2หรือว่าขวามือเมื่อ x เท่ากับ2เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกถูกไหมครับทางขวาแต่ว่าถ้า x น้อยกว่า2หรือว่าซ้ายมือเนี่ยจะได้เป็นค่าลบครับในขั้นตอนนี้เนี่ยจะมีจุดที่ต้องระวังคือถ้าก่อนหน้าครับเราไม่ได้แปลงพจน์ในขั้นตอนที่1แล้วเครื่องหมายยังอยู่ในรูปของ2ลบ x เนี่ยรูปแบบนี้เครื่องหมายจะกลับด้านกันนะครับซึ่งมีโอกาสผิดสูงมากเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้แปลงเอาไว้อาจจะต้องระวังส่วนนี้ให้ดีเลยครับวงเล็บต่อไปก็คือ 2x หรือว่าตัวหารของเราที่ x เท่ากับ0ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ0พอดีแล้วเมื่อ x มากกว่า0จะมีค่าเป็นบวกเนาะถ้า x น้อยกว่า0จะมีค่าเป็นลบครับเหมือนเดิมเอากราฟทั้ง2มาวางทับกันก็ทราบเครื่องหมายของผลหาร2พจน์นี้ได้ช่วงที่ x มากกว่า2เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า2พจน์เนี่ยเป็นบวกเหมือนกันทำให้ผลหารออกมาเป็นบวกครับในช่วงระหว่าง x มากกว่า0จนถึง x น้อยกว่า2นะพจน์ x ลบ2จะมีเครื่องหมายออกมาเป็นลบครับแต่ว่าพจน์ 2x เนี่ยเขามีเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหมผลหารของทั้ง2พจน์เนี่ยก็จึงออกมาเป็นเครื่องหมายลบครับแล้วก็สุดท้ายช่วงที่ x น้อยกว่า0ทั้ง2พจน์เนี่ยมีค่าเป็นลบทั้งคู่ครับทำให้ผลหารออกมาเป็นบวกนั่นเองเมื่อเราได้เครื่องหมายในแต่ละช่วงมาแล้วครับในขั้นตอนที่4เราจะเลือกตอบจำนวนที่ตรงกับเงื่อนไขที่2ของเราโจทย์ข้อนี้ถามค่าที่มากกว่า0หรือว่าเป็นบวกก็ง่ายเลยครับช่วงบวกเนี่ยมีทั้งหมด2ช่วงเนาะก็คือช่วงที่ x มากกว่า2และก็ x น้อยกว่า0แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงที่ x น้อยกว่า0หรือว่า x มากกว่า2ใช่ไหมและที่สำคัญครับเรามีเงื่อนไขว่าห้ามส่วนเป็น0แต่เมื่อเรามาเช็คกับคำตอบของเราแล้วครับเราไม่ได้เอาค่าที่ x เป็น0มาอยู่ในช่วงคำตอบของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าคำตอบเนี่ยสามารถใช้ได้นั่นเองนำไปตอบได้เลยครับว่าเซตคำตอบของอสมการนี้คือเซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x น้อยกว่า0หรือว่า x มากกว่า 2 ถ้าตอบเป็นช่วงก็ได้นะครับจะเป็นช่วงเปิดลบอนันต์ไปจนถึง0ยูเนียนกับ2ไปจนถึงอนันต์เป็นคำตอบของเราในข้อนี้ครับจะเห็นได้ง่ายเลยนะครับว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากการแก้อสมการพหุนามที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้ครับคือในขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะต้องจัดรูปพหุนามให้อยู่ในรูปผลคูณทั้งเศษและก็ส่วนให้ได้ ครั้งนี้เราต้องเพิ่มการจัดรูปส่วนให้เป็นรูปผลคูณให้ได้ด้วยครับแล้วนำทุกพจน์เนี่ยมาพิจารณาเครื่องหมายจะได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง แล้วก็ขั้นตอนที่2ครับจุดที่เพิ่มมาก็คือต้องระวังห้ามส่วนเป็นศูนย์เด็ดขาดครับโอเคเนาะเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข้อต่อไปนะครับน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้เรียนคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่ก็อยากให้น้องกลับไปทวนกันก่อนเนาะเพราะว่าหัวข้อต่อไปพี่จะประยุกต์ใช้เทคนิคพิเศษเลยไม่ได้มีการนำมาปูพื้นฐานให้ใหม่นะครับโอเคสำหรับน้องๆที่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวอย่างข้อต่อไป จงหาเซตคำตอบของอสมการ x ยกกำลัง2ลบ12 ทั้งหมดส่วนด้วย x มากกว่าลบ1ครับในข้อนี้เป็นอสมการที่เป็นเศษส่วนของพหุนาม สามารถทำได้ตาม 4 ขั้นตอนได้เลยครับขั้นตอนที่ 1 จะรูปแบบให้ฝั่งหนึ่งเป็น0อีกฝั่งหนึ่งเป็นผลคูณของพหุนามทั้งเศษและส่วนย้ายลบ1จากทางขวาไปเป็นทางซ้ายนะครับเพื่ออีกฝั่งเป็น0เนาะลบ1ย้ายจากลบไปเป็นบวกจะได้เป็น x ยกกำลัง2ลบ12ส่วน x บวกด้วย1มากกว่า0จากนั้นพยายามทำให้เป็นรูปผลคูณทั้งเศษและส่วนโดยบวกกันให้เป็นก้อนเดียวกันก่อนเนาะทำให้เป็นก้อนเดียวกันส่วนต้องเท่ากันก่อนครับเพราะฉะนั้นพี่จะเอา x เนี่ยคูณกับ1ทั้งเศษและส่วนนะเพื่อมันเป็นส่วน x เหมือนกันครับจะได้ออกมาเป็น x ยกกำลัง2ลบ12ส่วน x บวกกับ x ส่วน x นะเอามารวมกันได้แล้วครับเพราะฐานเหมือนกันจะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก x ลบ12ส่วนด้วย x ครับข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมแยกตัวประกอบพหุนามธรรมดาครับคูณกันได้ลบ12บวกกันได้1จะได้เป็น x บวก4คูณกับ x ลบ3ตอนนี้เราจัดรูปผลคูณและอีกฝั่งเป็น0เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นขั้นตอนที่1แล้วต่อไปขั้นตอนที่2ครับกำหนดเงื่อนไขของโจทย์โจทย์ต้องการคำตอบที่มากกว่า0หรือพูดง่ายๆครับก็คือเป็นจำนวนบวกใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเติมนะครับว่าเศษส่วนของพหุนามเนี่ยห้ามส่วนเป็น0เด็ดขาดส่วนของเราคือ x ตัวเดียวใช่ไหมครับค่าที่ทำให้ x เป็น0ก็คือ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ห้าม x เท่ากับ0หรือว่าห้ามมี0อยู่ในช่วงคำตอบของเราครับต่อไปขั้นตอนที่3ในข้อนี้เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพิเศษในการทำนะครับซึ่งสามารถใช้ในเรื่องของเศษส่วนพหุนามได้เหมือนกันนะเราจะกำหนดช่วงโดยการนำค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0มาแทนลงในเส้นจำนวนครับคราวนี้เราจะใช้ทั้งเศษแล้วก็ส่วนเลยเนาะในข้อนี้เรามีทั้งหมด3วงเล็บใช่ไหมครับ x บวก4 x ลบ3แล้วก็ส่วนก็คือ x ครับจำนวนที่ทำให้ x บวก4เท่ากับ0ก็คือลบ4จำนวนที่ทำให้ x ลบ3เท่ากับ0ก็คือ3จำนวนที่ทำให้ x เท่ากับ0ก็คือ0ครับเรานำ3จำนวนนี้ไปพอตบนเส้นจำนวนเมื่อพอตแล้วเราจะเห็นช่วงบนเส้นจำนวนทั้งหมด4ช่วงใช่ไหมครับก็คือช่วงที่ x มากกว่า3ช่วงระหว่าง0ถึง3ช่วงระหว่างลบ4ถึง0และก็ช่วงสุดท้ายก็คือ x น้อยกว่าลบ4ครับจากเทคนิคของเราเนี่ยเราสามารถกำหนดเครื่องหมายของช่วงแต่ละช่วงได้เลยครับโดยให้ช่วงทางขวาสุดเป็นบวกจากนั้นก็สลับเป็นลบบวกลบแบบนี้นั่นเอง ก็จะได้เครื่องหมายของแต่ละช่วงออกมาเรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่ 4 เลือกตอบจำนวนที่ตรงกับเงื่อนไขที่ 2 ของเรา โจทย์ข้อนี้ถามค่าที่มากกว่า0หรือว่าเป็นบวกใช่ไหมก็ง่ายเลยครับ ช่วงที่เป็นบวกมีทั้งหมด 2 ช่วงก็คือช่วงที่ x มากกว่า 3 และก็ช่วงที่เป็นลบ4ถึง0และเราก็มีเงื่อนไขว่าห้ามส่วนเป็น0ใช่ไหมหรือก็คือห้ามตอบ x เป็น0นั่นแหละครับแต่เมื่อเรามาเช็คกับคำตอบของเรานะครับช่วงคำตอบของเราอยู่ในช่วงของ x มากกว่า 3 แล้วก็ลบ4ถึง0เราไม่ได้เอาค่า x เท่ากับ0เนี่ยเป็นช่วงคำตอบของเราอยู่แล้วนะครับแสดงว่าคำตอบเนี่ยสามารถใช้ได้ ก็นำไปตอบได้เลยนะครับว่าคำตอบของอสมการนี้คือเซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x มากกว่าลบ4น้อยกว่า0หรือว่า x มากกว่า3ครับถ้าตอบเป็นช่วงก็ตอบเป็นช่วงเปิดตั้งแต่ลบ4ไปจนถึง0ยูเนียมกับ3ไปจนถึงอนันต์นั่นเองครับสามารถใช้เทคนิคพิเศษได้เหมือนเดิมนะครับกำหนดเครื่องหมายและให้ช่วงขวาสุดเป็นบวกเสมอสลับลบบวกลบบวกไปเรื่อยๆส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราต้องเอาวงเล็บที่เป็นเศษแล้วก็ส่วนเนี่ยมาพอดทั้งหมดนะห้ามลืมเศษหรือห้ามลืมส่วนเด็ดขาดครับไม่งั้นการสลับช่วงในเทคนิคพิเศษเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลนั่นเองตอนนี้เราทำได้ทั้ง2รูปแบบแล้วนะครับวิธีการปกติแล้วก็เทคนิคพิเศษเนาะโจทย์ต่อไปเนี่ยเรามาประยุกต์ใช้กับเงื่อนไขที่ห้ามส่วนเป็นศูนย์ดูบ้างโจทย์ลักษณะนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันจงหาเซตคำตอบของอสมการ x ส่วนด้วย x บวก8น้อยกว่าเท่ากับ1ส่วนด้วย x ลบ1ครับในข้อนี้เป็นอสมการที่เป็นเศษส่วนของพหุนามสามารถทำได้โดย4ขั้นตอนเหมือนเดิมครับขั้นตอนที่1จะรูปให้ฝั่งหนึ่งเป็น0อีกฝั่งหนึ่งเป็นผลคูณของพหุนามทั้งเศษและส่วนเลยเนาะย้าย1ส่วน x ลบ1จากขวาไปเป็นซ้ายเพื่ออีกฝั่งเหลือเพียง0ครับทำคล้ายๆเดิมเราจะรวมกันได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นฐานที่เท่ากันซะก่อนครับเอาส่วนของตัวอื่นเนี่ยทุกตัวไปคูณกับทั้งเศษและส่วนตัวที่เหลือจะได้ว่า x ส่วนด้วย x บวก8คูณกับ x ลบ1ทั้งเศษและส่วน1ส่วน x ลบ1ก็คูณกับ x บวก8ทั้งเศษและส่วนครับตอนนี้เราจะได้ส่วนที่เท่ากันแล้วก็เอามาลบกันได้แล้วครับจะได้ผลลบออกมาเป็น x คูณกับ x ลบ1ลบกับ x บวก8ส่วนด้วย x บวก8คูณด้วย x ลบ1ครับตอนนี้ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้เป็นรูปผลคูณอย่างที่เราต้องการใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาลองจัดกันอีกสักนิดนึงแล้วกันครับพจน์ข้างหน้า x คูณกระจายเข้าไปจะได้เป็น x กำลัง2ลบ x เอามายุบรวมกับพจน์ข้างหลังลบ x ลบ8นะครับพหุนามที่มีตัวแปรเหมือนกันเอามารวมกันนะครับเอาลบ1กระจายเข้าไปนะจะได้ออกมาเป็น x กำลัง2ลบ 2x ลบ8เมื่อเห็นแบบนี้เราจะเห็นว่ามันสามารถแยกตัวประกอบได้อีกแล้วครับลองแยกตัวประกอบเศษด้านบนดูเนาะจะสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x บวก2คูณกับ x ลบ4ครับแล้วก็ส่วนด้วย x บวก8คูณกับ x ลบ1ตามที่เราหาไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยโอเคตอนนี้เราทำมาเป็นรูปผลคูณเรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อที่ขั้นตอนที่2กำหนดเงื่อนไขของโจทย์โจทย์ต้องการคำตอบที่น้อยกว่าเท่ากับ0หรือพูดง่ายๆครับว่าเป็นจำนวนลบหรือว่าจะเป็นค่าที่เท่ากับ0ก็ได้นะแต่ว่าส่วนสำคัญของอสมการของเศษส่วนพหุนามเนี่ยคือห้ามส่วนเป็น0ใช่ไหมส่วนของเราก็คือ x บวก8คูณกับ x ลบ1ครับค่า x ที่จะทำให้ส่วนเป็น0ก็จะมีด้วยกัน2ค่าก็คือ ลบ8แล้วก็1นั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้ห้ามตอบ x เป็นลบ8แล้วก็ x เป็น1อยู่ในช่วงคำตอบของเรานะครับต่อไปขั้นตอนที่3ในข้อนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับพี่จะใช้เทคนิคพิเศษในการทำเหมือนเดิมนะกำหนดช่วงโดยการนำค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0มาแทนในเส้นจำนวนในข้อนี้เรามีทั้งหมด4วงเล็บครับก็คือ x บวก2แล้วก็ x ลบ4แล้วก็มีส่วนเป็น x บวก8กับ x ลบ1ครับจำนวนที่ทำให้ x บวก2เป็น0ก็คือลบ2จำนวนที่ทำให้ x ลบ4เป็น0ก็คือ4จำนวนที่ทำให้ x บวก8เป็น0ก็คือลบ8แล้วก็จำนวนที่ทำให้ x ลบ1เป็น0ก็คือ1ครับเรานำ4จำนวนนี้ไปพลอตลงบนเส้นจำนวนเนาะจะเห็นว่าบนเส้นจำนวนเนี่ยจะแบ่งไปด้วยกัน5ช่วงครับช่วงที่มากกว่า4ช่วงตั้งแต่1ถึง4ช่วงตั้งแต่ลบ2ถึง1ช่วงตั้งแต่ลบ8จนถึงลบ2แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือค่าที่น้อยกว่าลบ8ครับจากเทคนิคของเราเนี่ยเราสามารถกำหนดเครื่องหมายทางขวาสุดเป็นบวกเสมอสลับกับลบบวกลบบวกแบบนี้ได้ครับก็จะได้เครื่องหมายของแต่ละช่วงออกมาเรียบร้อยไปต่อที่ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่4เลือกตอบช่วงที่ตรงกับเงื่อนไขที่2ของเราโจทย์ข้อนี้ถามค่าที่น้อยกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมเราต้องตอบช่วงที่เป็นลบหรือว่าเท่ากับ0ครับช่วงเป็นลบก็มีทั้งหมดแค่2ช่วงใช่ไหมก็คือตั้งแต่ลบ8จนถึงลบ2ครับแล้วก็ตั้งแต่1ถึง4แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เงื่อนไขก็คือเราสามารถตอบจำนวนที่เท่ากับ0ได้ด้วยใช่ไหมครับแสดงว่าเราต้องตอบเป็นช่วงปิดที่ลบ8ลบ2 1แล้วก็4ด้วยเพราะว่าเมื่อแทนจำนวนต่อไปนี้ลงไปอะครับมันจะทำให้เศษส่วนในข้อนี้เป็น0เหมือนกันแต่เรามีเงื่อนไขด้วยนะครับว่าห้ามส่วนเป็น0ใช่ไหมซึ่งค่าที่ทำให้ส่วนเป็น0เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2จำนวนครับก็คือลบ8แล้วก็1ครับเมื่อเรามาเช็คกับคำตอบของเราแล้วนะครับส่วนห้ามเป็นลบ8แล้วก็1แสดงว่าเราไม่สามารถนำลบ8แล้วก็1เนี่ยเป็นช่วงคำตอบของเราได้ครับก็จะได้คำตอบของอสมการนี้เหลือเพียงเซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x มากกว่าลบ8น้อยกว่าเท่ากับลบ2หรือว่า x มากกว่า1น้อยกว่าเท่ากับ4ครับถ้าตอบเป็นรูปช่วงเนี่ยก็เป็นช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดลบ8ลบ2ยูเนียนกับช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิด1 4เป็นคำตอบของเราในข้อนี้ครับจะเห็นได้ว่าความอันตรายของเงื่อนไขที่ห้ามส่วนเป็นศูนย์เนี่ยเมื่อเราหาช่วงคำตอบของอสมการออกมาได้แล้วตามปกติเนาะจะต้องตรวจสอบกับเงื่อนไขข้อนี้ด้วยครับเราไม่สามารถตอบได้ทุกตัวเนาะทำให้ในข้อนี้เป็นช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดไม่เหมือนกับอสมการทั่วไปนั่นเองครับพอจะเห็นภาพกันแล้วนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ควรรู้ก่อนจะลงสนามทำโจทย์จริงกันทั้งรูปแบบการทำแบบธรรมดาหรือว่ารูปแบบการทำแบบพิเศษนะครับอย่าลืมนะว่าจะต้องฝึกทำโจทย์ทั้งวิธีปกติแล้วก็วิธีพิเศษให้เป็นนะเพราะเราไม่รู้ว่าข้อสอบเนี่ยจะสามารถตอบแบบไหนได้บ้างครับอย่าลืมกลับไปทวนคลิปเก่าๆกันด้วยล่ะและก็เหมือนเดิมครับถ้าพอรักมาได้แล้วพี่ก็อยากจะฝากข้อนี้กันไว้ให้ทำกันทำได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์แชร์คำตอบไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับช่วยกันแชร์คำตอบนะครับคนที่ทำไม่ได้เนี่ยเขาจะได้มาดูเป็นแนวทางกันได้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กันครับ การแก้อสมการเศษส่วนของพหุนามเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ 1. จะต้องจัดรูปอสมการนั้นให้ฝั่งหนึ่งเป็น0แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปผลคูณของพหุนาม แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือต้องเป็นรูปผลคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วน 2. กำหนดเงื่อนไขของเราให้ชัดเจนเลยครับว่าคำตอบของเราเนี่ยโจทย์ต้องการอะไร มากกว่าน้อยกว่า หรือมีเครื่องหมายเท่ากับ0ไหมครับและที่สำคัญเลยคือกำหนดเงื่อนไขว่าห้ามส่วนเป็น0เด็ดขาด 3. พิจารณาเครื่องหมายของวงเล็บแต่ละวงเล็บว่ามีช่วงไหนที่เป็นบวกหรือลบบ้างครับจะใช้เส้นจำนวนหรือว่าเทคนิคพิเศษก็ได้ ถ้าเป็นวิธีปกติใช้เส้นจำนวนเนี่ยก็สามารถทำได้โดยพิจารณาเครื่องหมายในแต่ละวงเล็บครับแล้วนำมารวมกันเป็นเครื่องหมายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าใช้เทคนิคพิเศษเนี่ยก็สามารถกำหนดเครื่องหมายช่วงขวาสุดเป็นบวกลบบวกลบสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้ครับการใช้ช่วงเปิดช่วงปิดก็ยังเหมือนเดิมนะขึ้นกับเครื่องหมายในอสมการข้อนั้นๆครับแล้วก็ข้อที่ 4 เลือกตอบช่วงที่ตรงกับเงื่อนไขที่ 2 ของเราให้ครบ แล้วก็อย่าลืมเช็คห้ามส่วนเป็น0ตามเงื่อนไขที่ 2 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถแก้อสมการเศษส่วนของพหุนามได้เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่วิธีด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน 90% ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยเนาะอ๋อแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ